อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกการยินดีกับยูทูบเบอร์ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับผมอยากจะมาบอกว่าใครที่ดูคลิปของผมนะครับผมเมื่อก่อนน่ะผมจะอันนี้เราจะคุยเรื่องภาษากันเนาะว่าว่าแปลภาษาแต่ละภาษาว่าเทคโนโลยีมันมีความล้ำเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครดูคลิปของผมเป็นคลิปการทำอาหารเจ หรือว่าการเกษตรการท่องเที่ยวอะไรก็ตาม ผมจะทำผมจะทำการพิมพ์พิมพ์เอานะ ภาษาจีนพิมพ์เอา ภาษาอังกฤษพิมพ์เอานะครับผมแต่หลังๆมาเนี่ยผมซื้อแอปลงทุนซื้อแอปนะเพื่อที่จะให้พัฒนาช่องขึ้นไป ก็ในการซื้อแอปทีนี้ก็จะมีการ ขึ้นแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนหรือทุกภาษาเนี่ย ให้โดยอัตโนมัติ แต่ตอนนี้มันมีความล้ำไปกว่านั้น โดยที่ไม่ต้องอะไรเมื่อก่อนเนี่ยเราลงใน YouTube มันจะมี title ให้นะผมเป็น title ให้ แต่ว่าที่ผมไม่ทำเพราะว่ามันเหมือนกับว่ายังยังไม่เสถียรภาษายังไม่เสถียรเท่าไหร่ผมก็เลยพิมพ์เอาเองดีกว่าอ่าแล้วก็แปลเอาในระบบดีกว่า จนกระทั่งตอนนี้อยากจะบอกว่า YouTube มี เทคโนโลยีแบบใหม่ที่สามารถแปลได้ทั้งภาษา ได้ทุกภาษาเลย นะครับผมได้ทุกภาษาแล้วก็ มีมาให้คือช่องผมจะบอกว่าช่องของผมผ่านต้องขอบคุณอ่า YouTube เป็นอย่างมากขอบคุณทีมงาน คือ อ่าตอนนี้ทาง YouTube เนี่ยเขากำลังแบบว่าให้ช่องนี้ ให้ช่องแปลช่องนี้ให้ก่อน คือเขาจะให้ทุกช่องแหละแต่เขาจะทยอยทำให้อ่าช่องนี้ผ่านโปรให้ก่อน ช่องนี้ผ่านโปรให้ก่อน ช่องนี้คนติดตามให้ก่อนประมาณเนี้ยเอ่ออยากจะบอกว่าผมเหมือนแจ็คพอตแตกยังไงไม่รู้อ่ะคือแบบโชคดีมากๆเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าประมาณเนี้ย อ่าช่องของผมคนติดตามไม่เยอะแต่ YouTube ให้ผ่านในการระบบทดสอบโดยที่ว่า สมมุติว่าตอนนี้ผมพูดภาษาไทย คนญี่ปุ่นเขาดู มันจะไม่ขึ้นซับมันจะไม่ขึ้นซับไตเติลขึ้นได้ สามารถขึ้นได้ แต่มันจะล้ำไปกว่านั้นคือเทคโนโลยีก็คือแบบว่า เราพูดภาษาไทย แต่เขาจะยินเป็นภาษาญี่ปุ่น อ่าเราพูดภาษาไทย แต่คนต่างประเทศอ่าประเทศอังกฤษได้ยินเป็นภาษาอังกฤษอ่า อ่าภาษารัสเซียอ่าเราเราพูดภาษาไทย แต่ประเทศคนรัสเซียเขาฟังเป็นภาษาของรัสเซียเลย ซึ่งมันมีความล้ำมากๆ โดยที่เราไม่ต้องอ่าน title แล้วนะครับผมโดยต่อไปแล้วก็ในช่องของผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแล้วประมาณนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีประมาณนี้ก็มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของผมไปแล้วอะครับผมประมาณนั้น แล้วผมก็ดีใจต้องขอบคุณ YouTube เป็นอย่างมากแล้วขอบคุณโซเชียลขอบคุณพี่น้องท่าน คือผ่านโปรผ่านเฉย ซึ่ง ต้องบอกว่าอย่างนี้ คนติดตามเป็นล้านล้านคนสองแสนสามแสนคนยังไม่ผ่านก็มีนะ ไม่ผ่านก็มีนะ ผมก็ไม่รู้เขาใช้อะไรวัด แต่ช่องของผมอะคนติดตามไม่ได้เยอะเลยนะผม แต่ว่าผ่านได้แปลเป็นภาษาอังกฤษเฉยเลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วแบบมีความล้ำจริง ๆ นะครับผม อืม แล้วดีใจเดี๋ยวจะตัวอย่างให้ขึ้นให้ดูนิดนึงนะครับผม
Okay, it's called abstaining.